สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะ มาเจอกับครูแต้วนะคะ วิชาวิทยาศาสตร์ค่ะเด็กๆวันนี้นะคะเด็กๆเราจะมาเรียนเรื่องหลายอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสัตว์ที่อยู่อาศัยของสัตว์นะคะ แล้วก็อวกาศ แต่เรื่องแรกที่เราจะไปเรียนนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องสัตว์ที่อยู่หรือที่อยู่อาศัยของสัตว์ก่อนนะคะ อันดับแรกค่ะเด็กๆเรามาดูนะคะ สัตว์จะมีอยู่ที่แหล่งที่อยู่อาศัยนะคะอยู่สามอย่างเด็กๆคือทุ่งหญ้านะคะ แล้วก็ ในป่าค่ะ แล้วก็อะไรคะทะเลอ่ะทีนี้นะคะครูแต้วจะยกตัวอย่างมาแค่สามอย่างก่อนก็คืออะไรคะทุ่งหญ้านะคะ ตามภาพเลยนะคะ ดูแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ป่าค่ะ แล้วก็ทะเลเด็กๆคะทุ่งหญ้าหมายถึงอะไร ทุ่งหญ้าหมายถึงเป็นทุ่งหญ้ากว้างๆค่ะ จะมีสัตว์ไปกินหญ้าเล็มหญ้านะคะ เด็กๆจะรู้จักคืออะไรคืออะไรมั้งคะ เด็กลองช่วยครูแต้วตอบหน่อย มีวัวใช่ไหมคะ ที่เด็กเห็นกินหญ้าแกะอ่าเด็กๆคะทีนี้ปลาเด็กๆเคยเห็นไหมคะ สัตว์อะไรที่อยู่ในป่าบ้างนอกจากเสือ เช่นกวางอ่าถ้าเราเข้าไปอยู่ในป่าหรือเราไปเที่ยวในป่าเนี่ย เราจะเห็นใช่ไหมคะพิพิธภัณฑ์บางบางที่เนี่ยก็จะมีกวางค่ะ มีช้างใช่ไหมคะ อย่างบ้านเราเนี่ยเด็กๆก็จะมีเห็นไหมคะเอ่อที่เอ่อตามป่าก็จะมีช้างออกมาใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะทะเล อ้าวใครเคยไปทะเลมั้งคะเด็กๆ เด็กๆก็น่าจะรู้จักกันทุกคนนะคะ ทะเล ทะเลจะมีสัตว์ประเภทไหนอยู่คะ เด็กว่ากุ้งเนี่ยอยู่ในทะเลไหมคะ ปลาใช่ไหมคะ เออแล้วก็ปลาดาว แล้วอะไรอีกคะ แล้วก็ปลาโลมาใช่ไหมคะที่อยู่ในทะเล และเด็กๆก็จะเห็นใช่ไหมคะปลาวาฬเออก็อยู่ในทะเลใช่ไหมคะ วันนี้นะคะแบบฝึกหัดหน้านี้อ้าวเราเปิดเลย หน้าที่ ยี่สิบหกเดี๋ยวครูเต้าจะให้ครูจุ๊บขึ้นหน้านี้นะคะ ทีนี้เมื่อกี้ครูเต้าก็อธิบายต้นคลิปไปแล้วใช่ไหมคะ ว่าสัตว์ประเภทอะไรอยู่ในไหนบ้าง ทีนี้โจทย์เขากำหนดว่าอันแรกเด็กๆรู้จักปลาดาวไหมคะอ่าหน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปค่ะช้างค่ะ ต่อไปนะคะปลาเอ่อปลาโลมานะคะ ต่อไปค่ะอันนี้โทษนะคะเด็กๆ อันนี้คือปลาวาฬค่ะเราพูดผิดนะคะปลาวาฬนะคะ ต่อไปค่ะกระต่ายอ่าทีนี้นะคะเขาก็บอกว่ามีสถานที่ที่อยู่อาศัยเนี่ยเขากำหนดมาให้เดี๋ยวให้คุณจุ๊บขึ้นรูปนะคะ จะมีทุ่งหญ้าค่ะ แล้วก็ป่าแล้วก็ทะเลนะคะ เราจะมาเริ่มทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ เขาบอกว่าอันแรกปลาดาวครูต้าบอกแล้วเด็กๆปลาดาวเนี่ยอาศัยอยู่ในไหนคะใช่ค่ะ ทะเลเด็กๆก็ลากปลาดาวไปหาทะเลค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ อันที่สองเด็กๆคุณต้าบอกแล้วช้างนะคะ ส่วนมากถ้าเป็นช้างตามธรรมชาติจริงเนี่ยจะอยู่ในป่าใช่ไหมคะ เด็กก็ลากช้างไปหาป่าค่ะนะคะ เพราะช้างจะออกหากินตามป่านะคะ กินผลไม้ในป่านะคะ ต่อไปค่ะปลาวาฬค่ะเด็กๆปลาวาฬเราจะเห็นเกิดขึ้นบ่อยในทะเลใช่ไหมคะ บ้านเราก็จะมีเด็กๆก็ลากไปหาอะไรคะ ใช่ค่ะ เกิดขึ้นที่ทะเลเด็กๆก็ลากไปที่ทะเลค่ะ อันสุดท้ายอ้าวกระต่ายน้อยนะคะเด็กๆกระต่ายเนี่ยนะคะเขาจะไม่ได้อาศัยอยู่ตามป่านะคะ เด็กจะอยู่ตามทุ่งหญ้านะคะ เพราะเขาต้องกินหญ้าได้กินแครอทได้ด้วยใช่ไหมคะ เด็กก็ลากไปหาทุ่งหญ้าแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะมาดูข้างล่าง โจทย์กำหนดว่ามีอะไรบ้างคะเด็กๆวัวใช่ไหมคะ กวาง กุ้ง แล้วก็อะไรคะ แล้วก็แกะอ่ะทีนี้นะคะเขาบอกว่าวัวอ่าเมื่อกี้ครูเต้าก็บอกเด็กๆไปแล้วว่าวัวเขาทานอะไรคะหญ้า เพราะฉะนั้นหญ้าก็คือต้องอยู่ในทุ่งอะไรคะ อาศัยอยู่ในทุ่งหญ้านะคะ เด็กก็ลากไปแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆกวางอ่ากวางอาศัยอยู่ในไหนเอ่ยเด็กๆป่าค่ะ เด็กๆก็ลากไปแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะกุ้งอ้าวเด็กๆต้องรู้แน่เลยว่ากุ้งอยู่ในไหนคะ ใช่ค่ะอยู่ในทะเลใช่ไหมคะ เด็กๆก็ลากไปหาทะเลค่ะ ต่อไปค่ะอันสุดท้ายแกะอ่าเด็กๆรู้ไหมคะ แกะเวลาที่เราเด็กๆไปสถานที่ต่างๆ ไปอยู่แกะทานอะไรคะหญ้าใช่ไหมคะเด็กก็ลากไปหาทุ่งหญ้าแบบนี้นะคะ แบบฝึกหัดหน้านี้เท่านี้เลยนะคะเด็กๆ ค่ะวันนี้นะคะครูเต้าเราจะทำหน้าต่อไปนะคะ คือหน้าต่อไปจากเรื่องเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยของสัตว์คือเกี่ยวกับอวกาศใช่ไหมคะ วันนี้นะคะเด็กๆคะครูเต้าอยู่ในที่มืดค่ะ แล้วก็เห็นอะไรเต็มไปหมดเลยค่ะเด็กๆใช่ค่ะ มีดวงดาวต่างๆ มีโลกนะคะล้อมรอบตัวครูเต้าไปหมดเลย วันนี้นะคะครูเต้าจะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับเรื่องอวกาศค่ะเด็กๆมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องอวกาศแค่ไหนคะใช่ค่ะเด็กๆครูเต้านะคะ ก็เคยเห็นมีการ์ตูนใช่ไหมคะที่ทำให้เด็กได้เห็นว่าเอ่ออวกาศเนี่ยเป็นยังไง อวกาศจะประกอบไปด้วยอะไรคะเด็กๆใช่ค่ะดวงดาวโลก เด็กรู้ไหมว่าเราอยู่ในที่ไหนของโลก ใช่ค่ะเด็กๆอยู่ที่เปลือกของโลกนะคะเด็กๆเด็กๆจะไม่สามารถมองเห็นตัวเองได้เอ่อเมื่อมีการนะมีนักบินอวกาศเด็กๆเคยเห็นไหมภาพแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวครูเต้าจะให้ครูจุ๊บขึ้นให้ค่ะ อันนี้เราเรียกว่านักบินอวกาศค่ะ แล้วก็มีจรวดแบบนี้นะคะ และเด็กเห็นไหมคะดวงดาวเต็มท้องฟ้าครูเต้าเลยค่ะเด็กๆคะเวลาที่เราขึ้นไปชั้นบรรยากาศข้างบนเด็กๆว่าข้างบนท้องฟ้าเป็นสีอะไรคะใช่ค่ะจะมืดหมดเลยใช่ไหมคะเพราะว่าจะมีทั้งดวงจันทร์นะคะโลกแล้วก็ดวงอาทิตย์อาศัยอยู่นั้นเราซึ่งเป็นมนุษย์เนี่ยเราจะอยู่แค่เปลือกโลกนะคะเด็กๆเด็กๆคะวันนี้นะคะครูเต้าอยากให้เด็กเนี่ยมาท่องอวกาศกับครูเต้าค่ะโดยให้เด็กๆจินตนาการกับครูเต้าว่าให้เด็กเป็นนักอวกาศอ่าใครโตขึ้นอยากเป็นมั้งคะเมื่ออยากเป็นเด็กๆก็ต้องตั้งใจเรียนนะคะวันนี้นะคะแบบฝึกหัดหน้านี้เขาให้เด็กเนี่ยเรียนรู้เกี่ยวกับอวกาศค่ะอวกาศนะคะเด็กๆจะมีนักสำรวจค่ะเขาจะไปสำรวจที่ดวงจันทร์ใช่ไหมคะแบบนี้เลยค่ะดวงจันทร์นะคะดวงจันทร์จะประกอบไปด้วยสีอะไรคะที่เราเรียนไปแล้วสีเหลืองนะคะแบบนี้นะคะจะอยู่เราจะปรากฏเห็นในโลกมนุษย์เนี่ยคือสีเหลืองสว่างเลยใช่ไหมคะวันนี้นะคะครูแต้วก็จะให้เด็กมารู้จักนะเขาบอกว่ายานอวกาศให้หนูๆเนี่ยจินตนาการตัวเองค่ะให้เอาหน้าของเด็กๆเนี่ยไปอยู่ในไหนคะไปอยู่ในภาพนี้เอาเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำกันนะคะเด็กๆคะวันนี้นะคะครูแต้วก็เอาแบบฝึกหัดของเด็กขึ้นหน้านี้เขาบอกว่าให้เด็กเนี่ย เอ่อทำให้ตัวเองเนี่ยมีจินตนาการว่าเป็นนักบินอวกาศค่ะ โดยการให้เด็กสวมชุดอวกาศแบบนี้นะคะ ถ้าเด็กๆได้ไปเอ่ออวกาศเนี่ยเราต้องมีชุดใส่นะคะ แล้วก็เขาก็จะใส่หมวกใส่ชุดแบบนี้ ทีนี้ครูเต้าจะมาสอนเด็กวาดนะคะ ให้เด็กนะคะ มันก็จะเป็นกระจกแบบนี้ใช่ไหมคะ ลากตามเส้นปะก่อนค่ะ เป็นรูปทรงกลมนะคะ อันนี้คือหมวกอวกาศใช่ไหมคะอ่าเมื่อเด็กเสร็จแล้วให้เด็กใส่ผมค่ะอ่าแบบนี้ นะคะ ใส่เลยนะคะ แล้วก็ใส่หูนิดนึงเป็นจะเป็นแบบนี้นะคะ หูอวกาศอ่าแล้วก็ทำตากลมๆค่ะอ่าซึ่งเด็กๆเคยวาดไปแล้วใช่ไหมคะเพราะครูเต้าสอนไปแล้ว แล้วให้เด็กใส่จมูกค่ะ แล้วก็ยิ้มหน่อยค่ะอ่าแบบนี้เลยเห็นไหมคะ หมวกของเด็กๆที่อยู่ในอวกาศก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้เขาบอกว่าให้เด็กมาดูอันนี้ภาพอันนี้เด็กๆรู้ไหมคืออะไร ใช่ค่ะเป็นยานพาหนะ ถ้าเด็กๆนะคะได้ดูเกี่ยวกับสารคดีหรือการ์ตูนเนี่ยครูเต้าจะเคยเห็นนะคะ ถ้าเราอยากจะไปสำรวจนะคะ พื้นที่บนดวงดาวบนชั้นบรรยากาศเนี่ยเด็กๆต้องนั่งอะไรไปคะจรวดซึ่งเด็กๆนะคะต้องเป็นเขาจะเอานักวิชาการที่เก่งๆเนี่ยขึ้นนะคะ เราไม่สามารถขึ้นได้ทุกคนนะคะหน้าตาจรวดก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเด็กๆนะคะ เราจะต้องใช้ยานพาหนะชนิดเนี้ยขึ้นไปสำรวจนะคะ เราไม่สามารถใช้รถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์หรือรถจักรยานขึ้นไปได้เด็ก เราต้องใช้จรวดเท่านั้นนะคะ ให้เด็กนะคะทำนะคะวาดรูปแบบที่ครูเต้าทำให้ดูตัวอย่างและระบายสีให้สวยงามค่ะ เด็กๆชอบจรวดแบบไหนนะคะ เด็กๆก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ วันนี้นะคะครูเต้าจะให้เด็กนะคะทำแบบฝึกหัดให้สวยงามนะคะ แล้วพบกันนะคะอาทิตย์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ